สวัสดีครับ อยู่กับตูน InnoSenTz นะฮะ วันนี้มีสาระมาฝากความแตกต่างระหว่าง KR มีกล่องและไม่มีกล่องนะฮะ ผมจะแยกไว้ให้แล้ว ด้านซ้ายก็จะเป็นตัว KR ไม่มีกล่องนะฮะ มือดำอีก ส่วนด้านขวาก็จะเป็น KR แบบมีกล่องไฟ หรือมันจะอยู่ใน serpico ด้วยนะ เราจะไม่เห็น serpico เครื่องใบพัดจากโรงงานนะฮะ ไม่มี โอเค มาดูกันว่าแตกต่างยังไง เริ่มจากชุดจานไฟก่อนเลย หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะมีแถบ นี่ แถบ pulser ชุดไฟก็จะเป็นอย่างนี้ ในนี้ก็จะเป็นชุดไฟชาร์จนะฮะ ปลั๊กก็จะประมาณนี้ แล้วก็พ่วงนี้ด้วย คอยจุดระเบิดนะฮะ สภาพไม่ได้ล้าง ส่วน KR จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรวะ คอยแสงกับคอยสตาร์ทนะหน้าตาอย่างนี้แปะอยู่ในแข้งเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็จะไม่มีลิ่มจานไฟ โอเค ตรงนี้เราเคลียร์ออก อืมมาถึงคอย นี่คือคอย KR ไม่มีกล่องนะฮะ สังเกตว่ามันจะตัวค่อนข้างใหญ่เลย เทียบกับของ serpico หรือว่า KR มีกล่องจะตัวเล็ก คอยตัวเนี้ยตำนานบอกว่าเออ ที่มันไม่มีกล่องไฟ เพราะมันเอากล่องไฟมาแอบในคอยเอาไว้ มันไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้ตามทฤษฎีเขาเรียกว่าอะไรวะ คอยจุดระเบิดแบบปฐมภูมิหรือทุติยภูมิอะไรอย่างนี้แหละ ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะมีขดลวดแรงดันต่ำแล้วก็ขดลวดแรงดันสูงไว้นะฮะ ถามว่าเฮ้ยไม่มี mark จานไฟ ไม่มี pulser แล้วมันจุดระเบิดยังไง มันใช้เรื่องของ แม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ประมาณว่าตัวเนี้ยมันจะลงแบตขั้วบวกไว้ตัวหนึ่ง แล้วพอไอ้นี่หมุนเกิดพลังงานไฟฟ้าเป็นพันเข้ามาในตัวนี้ แล้วมันจะเกิดการตัดกระแสอย่างกระทันหันทำให้แรงไฟจากเนี่ยเขาเรียกเกิดการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างแรงนะฮะ แล้วก็ถูกตัดวงจรอย่างกระทันหัน เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าแรงดันออกไปที่หัวเทียน ประมาณนี้ฮะ ผมแนะนำให้ศึกษาเพิ่มนะครับ ผมยังพูดมั่วๆเลย เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้จริงถึงขนาดนั้น เรื่องไฟฟ้า ส่วนตัวนี้ก็เหมือนที่รู้ๆกัน มี pulser ติ่งจานไฟเลื่อนผ่าน pulser รับสัญญาณเข้ากล่องกล่องจ่ายเข้าตัวนี้ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เพิ่มแรงดันจาก สิบสอง โวลต์ เป็น สองหมื่น โวลต์ ตูมเข้าไปที่หัวหัวเทียน เย่ มันก็ทำงานเหมือนกัน แต่ว่าตัว ซี ดี ไอ มันจะโหลดไฟได้ดีกว่าตัวนี้นะฮะ อืม เหมือนรอบสูงๆเออไฟมันจะโหลดไฟออน เสร็จตัวเนี้ย มันก็โหลดเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เท่าตัวนี้นะฮะ แต่ว่า ตัวคอยใหญ่จะไฟแรงกว่าค่อนข้างมาก มีข้อเสียในรอบปลายนะฮะเท่าที่ถามอาจารย์มา ก็คือถ้าปลาย ปลายรอบแบบความเร็วสูงๆแล้วรถยังไฟแรงนะฮะ เสี่ยงที่หัวสูบจะทะลุได้ แต่ว่าตัวนี้ ไฟแรง มันจะทำให้ต้นจัดจ้านมากๆส่วนใหญ่เขาเอาไปใส่เรือแข่งอะไอเรือ KR ที่ตัดแข้งออกอะ <laughs> แล้วก็ไปใส่เรือท้องแบน มาถึงเสื้อสูบฮะ หน้าตาประมาณนี้เลยนี่ก็คือ เสื้อสูบที่เป็นระบบคลิป คลิปตัวแรกนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พวก super clip หรือว่า high clip ที่ได้รับการพัฒนามาจากตัวนี้ ถามว่าการเปิดวาล์วทำยังไง ของเจ้าตัวนี้ จะมีแท่งอย่างนี้นะ สังเกตว่า เวลาผมเข้าออกเนี่ยมันก็จะหมุน ส่วนตัวนี้ มันจะเป็นขาเกี่ยว แล้วก็หมุน เหมือนในนี้ฮะ เนี่ยเป็นขาอย่างนี้ แล้วก็หมุนได้เออหมุนได้ ส่วนเจ้าตัวนี้มันจะทำงานไม่เหมือนตัวนี้ฮะ ไอ้นี่หมุนใช่ไหมแต่อันนู้นจะดึงออก จริงๆมันก็หมุนเหมือนกันนั่นแหละแต่มันจะมีพูเลอร์ในเอ้ยพูเล่ในลักษณะที่ ทำงานอย่างนี้ ดึงเข้าดึงออก ส่วนการทำงาน ของตัวลูกวาล์ว เหมือนกันนะฮะไอเสียเป็นสามช่องเหมือนกัน อืม นี่สามช่อง เดี๋ยวลองถ่ายดูซิว่าเห็นไหม ของตัวนี้จะเห็นชัด นี่ เปิดปิดเปิดปิดนี่ในรูไอเสีย เห็นไหมอ่าด้านนี้ชัด นี่ฮะ เปิดปิดเปิดปิดโอ้ ส่วนตัวนี้ไม่ ไม่น่าจะชัด อืม นี่ นะคล้ายๆกันนะครับ โอ้มันอยู่ลึกโฟกัสก็ไม่ได้นี่ประมาณนี้ เป็นระบบลูกเบี้ยวหมุนเหมือนกัน ที่ต่างกันก็คือ มันจะไม่มีแก้มดักไอเสียนะฮะ หรือเรียกว่ามีแก้มข้างเดียวเพราะอีกข้างหนึ่งเป็นชุดดึงวาล์ว นี่ ข้างเดียวไอ้นี่มีสองข้างเลย เย้ เรื่องความแรง อยู่ที่แยงเสื้อล้วนๆ ตัวนี้มันเคลมมาประมาณ สามสิบสี่ แรงม้านะฮะ ดูช่องพอร์ตไล่ ก็ขนาดใกล้เคียงกัน พื้นฐานใกล้เคียงกัน รูตาน้ำอะไรก็ พอๆกันนะฮะ เฮ้ย รูตาน้ำเรียกว่าไม่พอดีกว่า นี่เจ้าตัวนี้จะเป็นโอลิง แล้วก็รอบเลย ส่วนสภาพไม่ต้องพูด อันนี้อ่ะผมทิ้งไม่ใช้ <laughs> ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นปะเก็นนะฮะ มาในรูปแบบของปะเก็นเหล็ก แบบรถแดดพวกเนี้ย รถ เอ็น เอส อาร์ หรือว่า แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ จากที่เขารู้ว่าโอลิงมันใช้ระยะยาวแล้วระเบิดนะฮะ เหมือนเนี่ยกรอบแล้วเนี่ย ดึงดูที่ขาดไหม ไม่ขาด เขา เมื่อก่อนผมเห็น Serpico O-ring ไหม้กลางทริปบ่อยนะฮะ มีให้เห็นทุกทริป ส่วนพวกที่ใช้ประเก็นแผ่น แผ่นเหล็กไม่ค่อยมีปัญหาเลย นี่มาถึงแข้ง อ่า นี่แยกง่ายๆเลย เนี่ย มันจะเป็นแบบใบพัดเครื่องบินนะฮะตัวนี้ และนี่ก็ของตัว อ่ะ เรียกว่าตัวใหม่แล้วกันง่ายดี อยู่ใน Serpico กับ KR พวก KR เอส อี KR เอส เอส อะไร อะไรวะ เอส เอส อี อืม Serpico ทุกรุ่น อย่างนี้ ยกเว้น Serpico เสื้อตึก โอเค รู รู้สึกว่ารูมันจะตรงกันทุกรูเลย สามารถใส่กันได้ อ่า ดูข้างในนะฮะ อืม นี่ผม ผมล้างให้นะเนี่ย นั่งล้าง <laughs> ไม่งั้นเละกว่านี้เยอะ อ่า การทำงานของวาล์วก็คือ ในตัวเครื่องอ่ะ มันจะมีเฟืองตรงนี้ แล้วมันจะมีลูกปืนเล็กๆ อยู่ในนี้สี่ร่อง เวลามันหมุน ถึงความเร็วรอบที่โรงงานเขา เขาวิจัยมานะฮะ เนี่ย วิจัยตามไอ้ตรงเนี้ยมันจะชันอยู่ เขาก็วิจัยมาว่าความเร็วรอบประมาณนี้ ลูกปืนมันต้องบานออก แล้วก็มาผลักตัวกาวานาตัวนี้ อ่า นี่ จะเป็นประมาณนี้ฮะ ผม ของที่ร้านผมไม่มีนะฮะ ตัวนี้ถอด ถอดไปใช้คันอื่นหมดแล้ว พวกชุดพูเล่ เฮ้ย ชุดวาล์วเนี่ย อืม พูดง่ายๆ เหมือนรถออโต้ เหมือนชามหลังออโต้ พอมันบานปุ๊บ สังเกต พอมันบาน มันก็จะมาผลักขานี้ ขานี้ออกจากรูนี่ นี่ เอา จินตนาการเอานะ พอมันบานปุ๊บ มันจะเตะขานี้ในลักษณะแบบฟื้เงี้ยน เงี้ยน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  เงี้ยนเงี้ยน <laughs> ไม่ได้เงี้ยนนะฮะ ประมาณนี้ฮะ เรื่องการทำงานเบื้องต้น ส่วนมันจะเปิดที่ความเร็วรอบเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่ความสึกหรอเลยฮะ บางคันเปิดเร็วมาก บิดแค่ สามพัน รอบวาล์วเด้งฟูแป๊บนึงนะฮะ อ้าว โอเคต่อนะฮะ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า นะครับ บางคัน เปิดเร็วมาก เพราะไม่รู้ว่ามีการสึกหรอชุก ยังไงของตัวนี้นะ ผม ไม่เคยวิจัยเหมือนกัน ประมาณ สามพัน รอบมันเปิดแล้วอะงั้น บิดฟู่ฟิวเดียวเลย ปิ้วเดียวสุดเลย เอออันนี้ก็ก็ชอบนะ จริงๆ อยากขับรถอย่างนั้นมาก นี่อ้อคอยเอามาเทียบให้ดูดีกว่า ใหญ่อืม นี่ อึ๊บ อืมดู ใหญ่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  โอเค ในเรื่อง มีกล่องกับไม่มีกล่อง คงจะจบแค่นี้ฮะ เดี๋ยวพา มาอัปเดตงานหน้าร้านนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็ serpico ปั้น เอส อี เกือบจะเสร็จแล้ว ชุดสีก็ตั้งอยู่นี่ นะฮะ แล้วก็มีเดี๋ยวปั้น N-Pro หนึ่งคัน สเปคเดิม เดี๋ยวเร่งให้อะตอนนี้ สุดๆ หน้าร้าน งานเยอะมาก อ่า นี่ก็ แอล เอส สีเทา ล้อเล็ก มีเจ้าของแล้วเช่นกัน อ่า serpico นี่ก็มีเจ้าของแล้วเช่นกัน เอ็น เอส อาร์ ก็เช่นกัน M slash M slash เดี๋ยวรอสร้างจิ๊กเชื่อม เป็นโปรอาร์ม ของ Monster เจ็ดเก้าหก นะฮะ มาใส่คันนี้ นี่ก็ แดด เอส พี โชคหน้าหัวกลับล้อหลังโปรอาร์ม กำลังอยู่ใน การเก็บงานนะฮะ เหลือพวกขาจับบังโคลนหน้า ขาจับปั๊ม ขาจับปลายท่อ ก็ จบแล้ว เก็บงานนิดหน่อย โอเค มีโอทำอะไรไม่รู้ จอดอยู่หลายวันละ แหมอย่าลืม คันนี้ เดี๋ยวเจ้าของจะน้อยใจ นี่คือ เอ็น เอส อาร์ Project หนึ่งเก้าแปดสี่ Replica Racing นะฮะ ก็ต้องปั้นดินกันต่อ ตอนนี้ก็ เพิ่งรู้ตัวว่า ผมต้องแกะดินออกทั้งหมด เพื่อมาเดินปลายท่อสีปลายให้ออกมาทางตูด เหมือนตัวห้าร้อยนะ โอเค อ่า Swing Arm เอ็น เอส อาร์ สองห้าศูนย์ ขายนะครับ พร้อมแปลงให้ด้วย แหม เอาล้อดูคติ โชคหน้า เอ็น เอส อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด ก็ขายนะฮะ Upside Down ติดต่อได้ ล้อนี้ก็ติดต่อได้เหมือนกัน ขายให้หมด จับขายให้หมด โอเค หมดสาระกันแค่นี้ฮะ คลิปนี้ น่าจะแค่นี้ฮะ พาเดินดูอะไรกองกอง คาบู แล้วก็เครื่อง ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ สี่สูบ แล้วก็เอ่อ กองภูเขาของจานเบรก <laughs> เออเออพาไปดูอีกนิดนึง คอลเลกชัน ของสะสม ตะกร้าลูกสูบนะฮะ ใครมีแบบลกลกร้านส่งมาให้ผมได้นะ ผมชอบเก็บ อย่างเงี้ย <laughs> นี่คือเศษทองแดง เศษทองเหลือง โลละกี่บาทแล้ว นี่ นี่คือเสื้อ สุสานเสื้อสูบฮอนด้า ตรงนี้คือสุสานเสื้อสูบ kawasaki โอ้ไอ้นู้นโดนยิงมาพุนเลย ที่ อะไรร่วง โอ้ย งั้นก็วันนี้ลากันไปแค่นี้ฮะ อยากรีวิวแดดมาก มากๆ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนจัดคลิปใหญ่ให้ อีกไม่นานนะ ประมาณอาทิตย์ก็เสร็จแล้ว งั้นวันนี้ลากันไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ